สวัสดีครับ หลังจากห่างหายไปเป็นน่าจะร่วมเดือนนะครับ เป็นเดือน ก็เลย มากลับมาบ้านครับ มาเบิง เอ่อผลงานเอ่อบ่เป็นผลงานเนี่ยที่ ห่างหายเป็นเดือนว่า เปลี่ยนแปลงอย่างแน่ครับ สำหรับ เอ่อสางนี่นะครับ ที่เพิ่น เฮ็ดเขาเห็นหน้านี่ครับเบิ่งจากภูมิทัศน์ครับ เขียวชอุ่มครับ เขาครับเต็มพื้น ไอ้ไม้กันสั้นมันเสียครับ ครับมื้อนี้พามาเบิง จากที่ หาย ไปเป็นเดือนนะครับเนาะ ก็ขออภัยครับเพราะว่า ถ้าส่วนมากก็ทำงานอยู่กรุงเทพครับก็เลย บ่ได้ค่อยลงมาห้องมาไหนก็พยายามที่จะลงมาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ให้พี่ให้น้องให้ผู้สู่คนครับผู้ติดตามผู้ที่เขามาเบิ่งใหม่ให้ได้เบิ่งครับ ครับมาเบิ่งกันครับ สำหรับ ว่ามีอย่างเปลี่ยนแปลงแน่ หลังจากที่ ลอกสระแล้วครับอันนี้สระสระนี่ลอกแล้วครับ ว่ามีอย่างเกิดขึ้นแน่ สุดยอดครับเราลองได้ว่า มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเลยครับ ครับมาเบิ่งกันครับ ครับ หลังจากห่างหายไป เป็นเดือนเนาะ มาเบิ่งครับเบิ่งยอดมะม่วง เบิ่งสระในสางเอ้ยเบิ่งน้ำในสางครับ ครับเบิ่ง ว่าฝนตกลงมา ความเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงอย่างมากมายครับเขียวชอุ่มไปทั่วท้องทุ่ง ทั้ง สิ่งที่พืชสิ่งที่เขาปลูกไว้ ก็ใหญ่เติบโตครับ อ้อยครับ พี่น้องบวบครับ ตะไคร้เขียวกอใหญ่ บักใหญ่ครับ พญากันกับแม่บอปลูกไว้ครับนี่อันนี้ก็บักบวบ กล้วยก็เริ่มทยอยปลูกพุ่นแล้วส่วนหนึ่งครับ นี่เราลงอ้อยไว้อ้อยแดงนะครับอ้อยอ้อยควันนะครับ อ้อยนี่สีเน้นขาย ขายไอ้ อ้อยควันครับที่ไปเคี่ยวครับเคี่ยวกินนะบ่ได้บ่ได้ไปหีบน้ำครับเน้นขาย ก็เวลาสี่โมงกว่าแล้วครับแดดอ่อน ก็มาถ่ายให้ เอฟ ซี ทุกคนได้เบิ่ง ครับ ดินพวกนี้ได้ลอกสาขึ้นมามันก็เลยเป็นดินที่ก้นสระครับอุดมสมบูรณ์ สิขึ้นได้เร็วครับ ลงพื้นอย่างกันสิขึ้นได้เร็วครับ นี่ครับโดยเฉพาะนี่ครับอันนี้คือ ปุ๋ยอย่างนี้เลยครับนี่ซากซากของกล้วยนี่ครับ กล้วยมีประโยชน์ดีครับกล้วยนี่ ปลูกไว้รับรองเลยว่าบ่ผิดหวังครับ เป็นพี่เลี้ยงก็ได้ขายใบขาย ขายใบขายลูกครับขายปี แม้กระทั่งหน่อนี่ครับหน่อนี่ปลูกขึ้นมาครับขายได้ ครับ นี่แค่สวนน้อยๆที่เมื่อกี้คือเมื่อกี้ไรครับแค่สามไร่น้อยๆครับ ตำลึงนี่ครับรั่วกินได้ บักม่วงครับบักม่วงกะปลูกไม่ได้บ้างกะได้กินหน่วยครับ นี่ โดยเฉพาะอ้อยครับบางอ้อยครับอ้อยนานี่ก็สิบ่ค่อยหวานเพราะว่าเป็นหนาฝนมันจะชุ่มน้ำ ต้องรอนาแบบ นั่นครับมันที่หวานอ้อยครับ หวานหวานหวานฉ่ำนะครับ บักม่วง นี่ครับ กล้วยแพงครับตัวนี้กล้วยแพงขนาดเลยอันนี้มันมันออกมาทันเพราะว่ามันแรงครับนี่มันเหลือจากตายแรงครับ นี่ครับลูกดิ ลองเบิ่งว่าถ้าช่วงนี้ หนานี่มันแพงครับกล้วยนี่นี่จักหวีครับนี่ หนึ่งสองสามสี่นี่ครับสี่หวีครับ ผมไปเบิ่งในตลาด โอ้แพงกล้วยสุกครับ หน่วยใหญ่ๆหวีละห้าสิบหกสิบบาทครับกล้วยน้ำว้าครับกล้วยน้ำว้านี่ ผมก็ทยอยไปปลูกพูดแล้วครับ นี่ยอดนี่ครับตำลึงเอ้ยมะละครับมะละขี้นกนี่ ครับขึ้นงามเลยพี่น้องเอ้ยนี่ครับ นี่ครับสุผู้สุคนเบิง ถ้าให้พี่น้องได้เบิงครับอันนี้ นี่ก็ห้อยนกเขาได้มากินครับครับ กิน เบิงทุ่งท้องทุ่งครับเขียว ชะอุ่มครับ แถวพุ่นก็สิเป็น ฟ้าฝนก็ไล่ก็มาครับ เสียงนกท้อง ครับนี่ นี่ครับมีแมลงมากินห้อยนี่ ปลอดสารครับนี่ปลอดสาร ปลอดสารครับ ครับ เราก็เฮ็ดผู้เดียวเนาะพยาการเฮ็ดผู้เดียวครับหญ้าก็ขึ้นรกหกแน่ ก็ผมก็ได้เที่ยวไปเที่ยวมากก็ ก็ส่วนหนึ่งก็สิได้มาซอยบ้างครับมาซอยแน่โอ้ยว่าต้องใส่ทั้งลาวแล้วพี่น้องเนาะ <laughs> ก็อยากให้ ฟังกันครับ นี่ครับ ฟักทองครับนี่ฟักทอง มือเว้นี่ก็เก็บแล้วครับไปเป็นฝากเป็นของฝากไทยกรุงเทพครับเป็นของฝากน้องนุ่ง อยู่ทางกรุงเทพครับ นี่ครับในสระในสางกล้วยครับต้นกล้วยนี่เอาลงมาเลยแต่มันปรับสภาพน้ำปรับ พี เอช ได้ดีครับ เดี๋ยวสิ สักพักก็สิว่า เอาไอ้ มันมาปลูกครับมันมันมันญี่ปุ่นครับมันมันม่วง นี่ครับผลงานเป็นยังไงครับ ครับผลงานนี่นี่ครับผลงานครับแตงไทย แตงไทยครับสุดยอดเอาไปตำส้ม นี่ครับ กดหน่วยบักงามๆนะครับ มัน แตงไทยมูนี่บ่ได้ใส่ บ่ได้ฉีดยาด้วยครับ ไอ้หน่วยยาวนี่พันหน่วยยาวบ่ค่อยแซ่บ ครับผมลองผมลองกินมาแล้ววางตอนเว้นบ่บ่แซ่บ สู่ สู่หมู่อันหน่วย ที่อันกลมๆป้อมๆนะครับคือบ่อื้อนั่นมันแซ่บครับนั่นหวานหอมครับ เบิ้งครับนี่เบิ้งยอดบักอื้อครับ โอ้สะอ่อนอุ้ยนี่สะอ่อนครับงามหลาย รอออกดอกออกผลครับกระส่วนหนึ่งก็มีออกดอกแล้วก็เก็บนี่ครับโอ้ยบักแตง ครับ เป็นยังไงพี่น้อง ปลูกทิมไว้ไม่ได้ปลูกทิมนะปลูกเบิ้งอยู่ปลูกดูแลอยู่ครับ นี่ก็กำลังก็เฮ็ดแนวกัน กันปลาออกครับนี่ นี่ครับกันปลาออก เนี่ยเวลาน้ำน้ำมันหลากมาน้ำแถวนี้เพิ่นเอิ้นน้ำมากครับบ้านผมเอิ้นน้ำมากน้ำแกงนั่นนะครับน้ำน้ำออกน้ำแกงนะครับออกมา เอิ้นน้ำมาก ครับบักอื้อนี่ก็เฮ็ดกันไว้เดี๋ยวมันมาทันรอบมาทันได้อ้อมครับ ก็จะเฮ็ดเฮ็ดอ้อมสาเบิดเลยครับเพราะว่ากันปลาที่ปล่อยไว้นี่ มันออกครับกันกันไว้ครับ น้ำก็ ไม่แน่ใจว่ามันสิขึ้นสูงส่ำใดเขาก็เฮ็ดกันไว้ครับนี่ นี่ครับ แตงไทยครับปลูกไว้หลายคนอุ้ยเราปลูกสุดยอดเลยครับ มีแต่งามๆครับ โอ้ยยอดบือเห็นว่าเนาะพี่น้องเอ้ยพุ่นยอดบือ ลวกกินพริกเนาะ ปนปลาแซ่บๆใส่ ต้มน้ำปลาร้านัวๆครับเนี่ย พาเลาะเบิ้งครับหลังจากห่างหายไป เป็นเดือนพุ่นละว่าครับเพราะว่า ทั้งภารกิจทั้งการงานครับ ทั้งทุนทรัพย์น้ำละว่า <laughs> ครับ มาวันนี้ได้เวลาก็มีโอกาสมากก็ได้มาถ่ายให้ พี่ให้น้องให้เบิ้งครับให้ทุกคนทุกคนได้เบิ้งครับ เฮ็ดเกษตรผมว่าสุดยอดครับดีมากๆ กำลังเริ่มต้นนี้พริกครับพริก ต้นพริกต้นพริกนะครับนี่อีกน้อยนี่ออกดอกแล้วนี่เดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ติดหน่วยครับ พริกนี่ปลูกนี่ครับนี่ต้นน้อยๆก็มี ดินสานี่ที่ว่าดินผมเคยลงมาลอกสาขึ้นมานี่ครับนี่ หรือว่าเป็นดินก้นสามันจะมีปุ๋ยพวกพวกอาหารปลาพวกซากพืช ครับเป็นดินที่มีคุณภาพครับขึ้นมา นี่แตงครับ ปลูก น้ำคูสะครับเก็บกินเก็บได้บ่ได้ซื้อบ่ได้หาเลยครับ เนื้อสัตว์ก็มีไก่อยู่บ้านเนื้อปลาก็มีนะครับในสานี่ นี่ครับปลาตะเพียนนี่ ตกไปบางหันครับสี่ห้าตัวไปต้มปลาร้า กล้วยแล้วก็ ขยายครับเพราะว่าสีเหลือว่าให้กอละประมาณสามสี่นอครับ สิขยายไปปลูกทั้งเอ่อสร้างพูนน้ำครับ เบิ้งครับนี่ ดีครับมูนี่แซ่บนะครับนี่ นี่ครับอร่อยครับแตงแตงไทยแบบนี้อร่อยมากครับนี่ แบบเนี้ย กินดูแล้ว นี่ ต้อง คันแท้ๆดิล่อให้มันปิดขวนครับให้มันล้นจากขวน มันสิแซ่บแตงมูนี่ นี่ครับน้อยๆแน่ๆนี่มีเนื้อเนี่ยเนื้อหนาขนาดนี้ครับ เนื้อหนาเลยล่ะ ขออภัยเด้อครับพอดีขากันสั่นมันเสียครับ สงสัยสิได้ หาเงินซื้อไม้เจ้าจะหาใส่ละเงินครับใส่มือถือมือถือก่อนครับหน่วยแน่ๆนี่หน่วยน้อยๆแน่ๆครับเดี๋ยวเขาสิไง อาศัย เอามือถือเอามือถือโทรศัพท์ถ่ายเอาครับตอนนี้ ครับเบิ้งยอดบักเบิ้งผักบุ้งครับพี่น้อง เบิ้งเครือผักบุ้งครับพูดอ่ะ โอ้ยมันเป็นใบตองกุง ใหญ่ขนาดครับ นี่ก็ซาก ผักเขียวที่เคยอ้อมไว้ครับตัวนั้นเอา กุ้งล็อบสเตอร์มาลงครับนี่ครับนี่ เบิ้งเนี่ยโอ้มันมันตายแล้วนี่ครับ หลานหน่อยมาย่างเหยียบไปเหยียบมาทั้งผู้ใหญ่นั่นมันหรอว่าทั้งผมพร้อมครับ เหยียบไปตายครับแตงไทย อันนี้ เดี๋ยวจะไปปรับไม่ครับเรื่องแมงดา เอาไว้ทะเลาะ โซนี่ลื้อออกก่อน เดี๋ยวกลับมาเที่ยวนี้ก็สิมามามาเฮ็ดไว้เลยครับติดไปเลย เดี๋ยวจะลงแผง โซลาร์เซลล์ครับ ครับ ไฟฟ้าก็มาฮอดอยู่แต่ว่ามันเป็น ทางโล่งนะมัน ทางโล่งนะมันเป็นมันต้องผ่านที่เพิ่นครับมันสิเอาลงเอาไฟเข้ามายาก ครับ ก็เดี๋ยวติดโซลาร์เซลล์เอา คาที่มาปลูกไว้ตอนนั้นครับแบ่งมาปลูกสางนี่คือกันนี่ครับขึ้นแล้วครับนอ ติดแล้วครับ เดี๋ยวสิ้นเดือนสิมาพ่นดินพ่นหยัง อันนี้ห้อยอย่างบนหัวพี่น้องนี่ เฮียบอครับเราเอาบักกูดมาใส่ไว้นี่มึงเนี่ย <laughs> ใส่ตั้งเปลือกครับ ผม บ่โดนเนอะนี่ขึ้นขึ้นเม็ดครับนี่ ขึ้นนอมันขึ้นเม็ดขึ้นนอครับ ติดครับ ปลูกง่ายครับปลูกทิมทิมไว้ อยากปลูกกับปลูกไปครับนี่ตะไคร้ครับ ปลูกเป็นแถวเป็นแนวเราปลูก ครับ เบิ้งครับ ปลูกยาวอย่าตะไคร้หลายกอเลยครับปลูกไว้นี่ สอนแตงไทยครับนี่อันนี้รุ่นหลังๆเลยครับแตงไทยนี่ มันสิเบิดแล้ว เขาก็เขียวงามครับ โอ้ยสี่โมงแดดจังห่อนเบี่ยงเลย อันนี้เขาเรียกกระเจี๊ยบเขียวครับนี่ กระเจี๊ยบเขียวหรือว่า อะไรบ้านผมเอิ้นบักเมียกครับบักเมียก มึงคาครับนี่ ตุ่มคา บ่ตายนะครับนี่ เห็นบ่เห็นนอเขียวๆขึ้นมาบ่นี่บ่ตายนะครับ มันบ่ได้ตายนะคาปลูกนี่ มะม่วงนี่ปลูกม่วงปลูกเม็ดปลูกแล้วก็ปลูกทิ้งไว้ครับตามภาษาของเรา แต่ว่าได้กินครับ เพิ่งกล้วย ใหญ่มาปลูก นี่ในน้ำมีปลาในนามีข้าวครับ เบิ่งครับ มันนี่ก็มาเฮ็ด มูลค่า ต่อทรายมาแต่ต่อชายครับต่อชายตรงนี้มาเพื่อจะนั่งหลบแดดตรงนี้ แต่ว่าตะเวนมันสิซองมากอ่ะเดี๋ยวหาแนวกันเอาอันนี้ก็เป็น เป็นเถียงหน้าครับเป็นกระท่อมหน้าครับ โอ้ยงามครับพี่น้องเอ้ย ฝนตกใส่ผุนครับ งามขนาด อันนี้สระหนึ่ง ที่ ลอกไว้ครับมันเป็นสระเก่าลอกไว้น้ำก็น้ำไม่แห้งนะครับมีน้ำตลอดปี แต่ว่ารอบนอกมันบ่มีมันก็เลย เออแรงปลาปลาก็ ปลาก็บ่ค่อยมีปลาใหญ่ยังบ่ทันใหญ่ครับ ปลาปลาคอปลาช่อนนี่ยังบ่ทันมีครับ นี่ดอกฟักทองครับ เก็บไปฝากแล้วล่ะต้นหนึ่งครับ ลวกกินพี่น้องพี่น้องเนาะ มันเป็นหน่วยแล้วครับเริ่มติดดอกแล้วเอ้ยเริ่ม เริ่มติดหน่วยแล้วครับนี่ นี่ครับเริ่มติดหน่วยแล้วครับ นี่ ฟักทองครับนี่เห็นปะ มันจะง่ายขึ้นนี่นี่หน่วยนึงครับ นี่ นี่ดอกครับ มันเริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มปิดอันดอกแล้วก็สิติดหน่วยครับติดหน่วยครับ โอ้ยมันยอดบักขาม ครับ ครับ มาอัปเดตให้พี่น้องให้เบิ้งครับผู้ติดตามได้ส้มได้เบิ้งกันครับ ต่อบะอึ ลวกกินพริกป่นปลาเนาะพี่น้องเนาะปลาก็อยู่ในนี่นะครับปลาอยู่ในสานี่แหละ ก็ ซ้ำกินนี่ เอาเบ็ดตกไปสี่หาโตต้มหม้อปลาร้านี่โอ้ยป่นพริกนี่ครับ ป่นแจ่วป่นนี่ครับแซ่บครับนี่ เบิ่งครับดอกบะอื้อนี่ ติดหน่วยแล้วครับ หน่วยมันก็มี หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ครับ หน่วยน้อยเนี่ยผู้เฒ่าเก็บ ไปให้ฝากกรุงเทพนะครับต้ม ต้มกินพริกครับมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆของมัน ครับ นี่หน่วยใหญ่นี่ครับหน่วยใหญ่ก็มีครับนี่ ว้าว พูดหรอ เห็นไหมครับพี่น้อง ครับฟักทองลูกโตๆลูกใหญ่ๆนี่ นี่ครับ ห่อหน้ามันนี่มันสิ ฟักทองมันสิออกเหลืองๆมันครับ บักน้อยนา บักเสียบปานเฮา ใบมันนี่ เอาไป มักฉีดฉีดกันแมลงเลยนะครับเพราะว่าใบมันเหม็นมันมันมีกลิ่นคิวๆครับ ครับ คลิปนี้ กะพ่อซ้ำนี่ เดี๋ยวสิ ได้มาโอกาสหน้ามาแม่ก็จะมาถ่ายไปเบิ่งเรื่อยๆครับอัปเดตเปลี่ยนแปลงไปอะไรครับพืชพันธุ์อุดมสมบูรณ์ นี่อยู่เนกกินเรื่อง นี่หลายครับหลาย ครับผมฝากติดตามผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับ เอ่อจะได้มีกำลังใจถ่ายพี่น้องเบิ่งว่าโอ้ย หลายคนก็เฮ็ดกันอยู่แต่ว่าผมก็ มาเฮ็ดลง ลงทุนไปเอ่อลงทุนลงแห้งก็แห้งก็บ่ค่อยได้ลงเพราะมันใดนะครับ ปลาครับนี่ กินเงี้ยจุบจับจุบจับครับ ได้มาเบิ่งว่า ถ่ายพี่น้องเบิ่งครับปลา หอยแดง กินเนี่ยผักบุ้งโยนลงไปเนี่ยโอ้ยกินจุ๊บจับจุ๊บจับครับปลา เอาครับเอาไว้ซ้ำนี่คลิปนี้ ฝากติดตามนะครับ แล้วก็สิได้ลงมาอีกเรื่อยๆอยู่ครับบ่อยๆมีโอกาสที่ลงมาลงมาทีอยู่ครับ ลงมาจากกรุงเทพไอ้คืนมาจากกรุงเทพครับ มาเบิง สวนมาชมเฮาเบิง ความเป็นอยู่ความธรรมชาติกะ เพิ่นอยู่จังใดกะ ผมก็สิย้อนให้เบิง ว่าโอ้ สมัยเด็กน้อยเนาะเห็นแต่เพิ่นเฮ็ดเห็นแต่ผู้เฒ่าเฮ็ดบ่เคยได้ลงมือเฮ็ดจักเทื่อ พอมาลงเองเบิ่งก็ ดีใจครับภูมิใจครับ เอาครับผมซ้ำนี่ครับสวัสดีครับผม